ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้องเลือกให้บุญพลาได้คู่นางเงือกบ่เลือกความทางเคียงเจ้าอยากใหญ่ พี่เสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคือใจจังใดมาตัวบอกอายข้างในทำใหญ่สิขอปันใจให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อยไอ้ทิ้งลูกน้อยกับเมียน้อพี่ถึงหาเขาอยู่กินนานปี แต่มามือนี้สายแดงขาดจอยน้องเป็นยามหักไอ้เลยบ่หักมันเจ็บบ่คอยความหักพังสิ้นดินตายอ้ายถอยความฝันหลุดลอยเมื่ออ้ายจากนี้ สิขอหัวพังกับเจ้าพี่เสื้อสมุนขออย่าได้เศร้าสิของผู้เจ้าหาภัยมานี้ สิบ่ทิมบ่ปาสิหักบ่ลาจากใจที่มีเมื่อของที่อายถึงชั่วชีวิตหักอายอีหลีคนไข้ของน้อง
พันธุรักเจ้าหัวใจอายย้อนแอบแต่งกายนั่งมาเป็นคน อยู่กินกันมาตั้งดนแต่จากคนพระเจ้าเป็นอยากมานสุดท้ายอายนี้จากธรรมที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนานมาอยู่เกาะแก้วพิสดารก็เจ้าสังหารพ่อพานเรื่องนี้ไป จึงให้ฤาษีคอยช่วยด้วยมนตาลักช่วยที่เกาะเขาแดนไกลที่เสื้อสมุทรขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตอมใจไม่เป็นอันกิน ใจแด่ดินอ้อยดินตายคือว่าใจแด่ดินอ้อยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เลือกความทางขอความสั่งกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีมอมพระนางเงือกเจ้าให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีอย่าหำฮ้อนสามีผู้เคยกระดิ่งแต่จากปีใดเขาว่าใส่คนดีจับ พี่ได้เป่ามาใส่คนดีล่วงลงใส่หน้าที่ตอมใจไพ่มาตอมใจโอ้ไพ่มาตอมใจโอ้ไพ่มา
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอาย ผีเสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องยอมไปพายพายเงือกอีหลี ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแพงอายพระอภัยมณี สิตุ้มลูกเต้าโดยฮักที่มี ฮักอายอีหลี เอ้ยอย่าหำหอ สิลาตายก่อนใจยังหำอ่อน พระอภัยมณีเจ้า อาย
โตแล้ว
บ่เมือเฮือนเฮาบ่อาย
เราบ่กลับน้ำเจ้าดอก ผีเสื้อสมุทร
พระอภัยมณี น้องสิขอร่วมทางกับเจ้า ผีเสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สิของผู้เจ้าพระอภัยมณี สิบ่ถิ่มบ่ปา สิฮักบ่ลาจากใจที่มี เมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิต ฮักอายอีหลี คนไข้ของน้อง สิบ่ถิ่มบ่ปา สิฮักบ่ลาจากใจที่มี เมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิต ฮักอายอีหลี คนไข้ของน้อง หัวใจล้นคิดฮอดแต่คนเคย
เมื่อว่างหันนี่ติดลิขสิทธิ์พี่น้องครับ เลยได้ตัดออกไปนะครับ เพลงลิขสิทธิ์
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่น ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่น
ระบบไฟกำลังเซ็ตนะครับ
เวิร์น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 เอาสบายเด้อ ไอ้บ่เก่งใจต้องมาหา วาสนาเฮาเนาะ เนาะกะตำนางเอกน้อย น้องยังน้อยบ่เฒ่าอยู่นี่ เสียงกะพ่อสำนี หน้ากะพ่อสำนี ก็เลยอกหักมา ก็บ่เป็นหยังส ถลาของเฮามันดอย อายได้ไปลอยลอย ทิ่มนางน้อยให้คอยหำงอย บ่คือตัวลา อายจังมัก อายจังสะออน นางเอกใหญ่จังติดอ่อนตอน อ่อนตอน อ่อนตอน อ่อนซอนนำเขา อยากเต้าลำคืนมาบ้าน แต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ จะสู้แฮงไหวบ่น้อ ใจคือบ่ท้อ น้ำตาไหลหู บ่ลำบ่แน่บ่สู้ น้องคนละน้องคอยหาอยู่ นึกมาอยู่ ให้นางลานางลาลืมอาย นางลานางลาลืมอาย มันบ่มาให้เด้อลาลืมอาย ป่าบ่พา หัวเป็ดศรีสะเกษบ้านน้องบ่ห่าง เป็นคนน้องบ่ได้อาย มาเด้อ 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 มาอาย มาฟังน้องแม่นอลำ อยากจะดังกับนางเอกหน่อย ส่งเสียงแล้วก็ลอยไปหาอาย ให้เพื่อ
สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือน้ำจิ้มครับ เป็นการโชว์นะครับ ซ้อมใหญ่นะครับ ก่อนวันเปิดฤดูกาลก็ยังเป็นทางการครับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ วันที่ 31 ครับ สำหรับผู้ใดมาบ่ได้ครับ ทักไปได้ครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ ชื่อซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สุดยอดครับ
แต่ก็ยัง
โอ้ นี่คือ บ่อยากจะเชื่อว่านี่คือหมอลำเพลินน้องใหม่ครับ ถือว่า
จำนวนจำกัด
สุดยอดเด้นะครับ นี่คือหมอลำใหม่นะครับ
ต้อนรับ
ใหม่ๆ ป้ายแดง
เอามาไว้ฝาก
นะครับ เอาง่ายๆ ใหม่ๆ ป้ายแดงนะครับ เฮาสิไปเปรียบเทียบกับแบบหมอลำใหม่ๆ แบบเก่าๆ อยู่แล้วเนี่ย โอ้ยนะครับ บ่กล้าไปเปรียบเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่
พ่อแม่แม่ FC
จะได้ปรับปรุงนะครับ กันเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ประมาณวันที่นี่แหละ
พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้กำลังใจนะครับ
สถานที่ตรงนี้เหมือน
ให้พลังบวกนะ สิ่งใดที่ เอ๊ะ มันแม่นบ่แม่นบ่ ก็พิมพ์เข้ามานะครับ เชิงพลังบวก เชิงกำลังใจนะครับ บ่แม่นบูลลี่นะครับ ผมไม่สนับสนุน ผมไม่แนะนำให้บูลลี่ ผมไม่แนะนำให้พูดถากถางใครใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ฮ้ายก็อย่าฟ้าวตีนะครับ ดีก็อย่าฟ้าวย่อง ให้เชียร์ไว้ซอยกันนะครับ ให้เบิ่งกันไปจักกันน้อยหนึ่งนะครับ สำหรับไฟครับพี่น้องครับ นี่ด้านข้างนะครับ ข้างๆ นี่ก็ยังไม่ได้เปิดเต็มที่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ
ในช่วงเวลาต่อจากนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ให้การสนับสนุนโดยเครื่องดื่มเอ็มร้อย เอ็ม 150 ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย ขอนำพาผู้เกียรติทุกท่านมาพบและสัมผัสกับอีกหนึ่ง
สุดยอด
นางเอกสาวจากเมืองเกินร้อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับการมา น้องก้อย ชาลินี
สุดยอดครับ ฝากไว้นำครับ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ